สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรามาคุยกันเรื่องสกินแคร์นะคะกิฟจะหยิบไลน์ Vinopure ของ Caudalie มารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันทั้งไลน์เลยล่ะค่ะก่อนหน้านี้กิฟเคยทำคลิปของ Caudalie หลายตัวไว้เลยนะคะก็บอกเลยว่าเป็นสกินแคร์แบรนด์ที่กิฟชอบเป็นงานส่วนตัวมันอาจจะ niche นิดนึงไม่ได้เป็นกระแสหลักไม่ได้มีคนที่ฮิตเยอะนะคะแต่ว่าเป็นอะไรที่กิฟใช้แล้วกิฟรู้สึกว่ามันได้ผลจริงมีส่วนผสมที่ดีแล้วแบรนด์ของเขาใช้ ingredient ที่ดีในราคาที่ไม่สูงมากเกินไปด้วยเนาะแบรนด์ Caudalie นะคะจริงๆก็เป็นแบรนด์ของประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็มีวางขายที่เมืองไทยคือ Exclusive ที่ Sephora เท่านั้น ไลน์ Vinopure เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นไลน์ที่มีอยู่เดิมตั้งนานแล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขา reformulate ใหม่แล้วก็มีการ repackaging ใหม่ด้วยนะคะตัวไลน์ Vinopure เนี่ยเป็นไลน์ที่เน้นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวมันและก็สิวเป็นหลักเลยค่ะเพราะว่าไลน์นี้เนี่ยเขาจะเน้นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดคือตัว salicylic acid นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเน้นเรื่องของการลดสิวลดอาการระคายเคืองลดการอักเสบของผิวทำให้รูขุมขนมีขนาดเล็กลงปลอบประโลมผิวทำให้หน้ามันน้อยลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วอาจจะเน้นสำหรับคนผิวผสมผิวค่อนมันที่มีสิวเยอะเป็นหลักเพราะฉะนั้นลายนี้เนี่ยก็บอกตามตรงเลยว่าจะไม่ได้เหมาะกับคนผิวแห้งมากๆเท่าไหร่นะคะกิฟเป็นคนผิวแห้งมากนะคะแล้วกิฟก็สิวไม่ได้เยอะมากลักษณะสิวของกิฟเนี่ยจะเป็นสิวตามประจำเดือนหรือว่าสิวอุดตันเป็นหลักแต่ว่ากิฟมีรูขุมขนที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีหน้ามันอยู่บ้างตัวของแบรนด์ Caudalie เนี่ยเขาจะอยู่ในกลุ่มของ Sephora Clean Product ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีส่วนผสมของพาราเบน พาทาเลต mineral oil PEG ซิลิโคนส่วนผสมต่างๆที่ได้มาจากสัตว์เนี่ยก็คือจะไม่มีเลยเป็นวีแกนนะคะแล้วก็ทุกตัวเนี่ยจะไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมด้วยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องผิวอ่อนแอผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายเนี่ยคือสามารถใช้ได้แต่อย่างไรก็ตามควรจะทดสอบกับผิวก่อนแล้วก็บางครั้งเนี่ยถึงแม้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาสำหรับคนผิวบอบบางแต่ว่าคุณอาจจะแพ้ Active Ingredient ของผลิตภัณฑ์นั้นๆก็ได้ละค่ะ ทุกตัวนะคะจะมีจุดขายว่ามีส่วนผสมจากธรรมชาติมากกว่า 96% เท่าไป อย่างบางตัวอย่างเช่นตัวโทนเนอร์เนี่ยเขาบอกว่าส่วนผสมจากธรรมชาติมากถึง 99% เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวที่เป็น ingredient หลักของเขาเลยเนี่ยคือตัว salicylic acid ที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ เขาบอกว่าสกัดมาจากต้น wintergreen นะ แล้วก็ตัว salicylic acid เนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นตัวที่ช่วยลดความมันบนใบหน้าทำให้รูขุมขนเนี่ยเคลียร์สารอุดตันออกมานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียน พูดง่ายๆก็คือเป็นสารหลักที่ใช้ในการรักษาสิวนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของโพลีฟีนอลซึ่งจะเจอในทุกผลิตภัณฑ์ของ Caudalie เลยก็ว่าได้ เขาจะสกัดตัวนี้เนี่ยมาจากน้ำองุ่นก็จะเป็น antioxidant นะคะ ช่วยให้ผิวลดการระคายเคือง ช่วยให้ปราการผิวมีความแข็งแรงมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ เขาจะมี essential oil ที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมด 6 ตัวด้วยลดแบคทีเรีย ลดการเกิดสิวทำให้ผิวเนี่ยมีการอักเสบจากสิวน้อยลง หลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเกิดอาการแพ้เนี่ยก็คือจะเกิดการระคายเคืองผิวหรือว่าแพ้จากตัว essential oil พวกนี้ได้เยอะอยู่เหมือนกัน
อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังเลยนะคะ คือในไลน์นี้เนี่ยจะมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่ค่อนข้างสูงในทุกตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่แพ้แอลกอฮอล์หรือว่าไม่สะดวกใจในการแพ้แอลกอฮอล์อาจจะต้องระวังในการเลือกใช้นิดนึงนะคะ
ในไลน์นี้เนี่ยจะมี product ทั้งหมด 4 ตัว ถามว่าจำเป็นต้องใช้ทั้ง 4 ตัวเลยไหม ส่วนตัวกิฟว่าไม่ได้จำเป็นนะคะ เราจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งที่เราชอบก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติใครที่มีปัญหาเรื่องของสิวรุนแรง อยากจะแก้ไขสิวให้เห็นผลชะงักงันเนี่ยอาจจะใช้ทั้งไลน์เลยก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้จำเป็นนะคะ แล้วก็ทุกผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในไลน์นี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ได้ทำให้ผิวระคายเคือง แล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิว sensitive ต่อแสงแดด ต่อไปนะกิฟมาพูดถึงแต่ละ product แต่ละตัวกันดีกว่า ตัวแรกเลยนะคะ คือตัว Purifying Gel Cleanser ตัวนี้นะคะก็คือโฟมล้างหน้าที่อยู่ในรูปแบบเจลนั่นเอง เนื้อจะออกมาเป็นแบบเจลใส มีความขุ่นๆผสมนิดๆ แต่ว่าเนื้อมันค่อนข้างเหลวกว่าที่คิดนะคะ กิฟเคยใช้สูตรเดิมก่อนที่เขาจะ reformulate แล้วเนี่ย เนื้อมันจะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัวนี้จะออกข้นกว่าอีกนิดเดียวเอง บีบมาสัมผัสแรกเลยคือรู้สึกว่ากลิ่นมันจะยามากๆ ในลายนี้ตัวนี้คือกลิ่นแรงที่สุดแล้วนะคะ พอเจลผสมกับน้ำแล้วเนี่ยมันจะมีความเป็นฟอง แต่ว่าฟองจะไม่ได้เยอะมาก ว่าทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีมากๆ สิ่งสกปรกสิ่งอุดตันบนใบหน้าเนี่ยรู้สึกว่าทำความสะอาดได้ดีมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ล้างรูขุมขนได้แบบดีมากๆเลย ตอนที่ล้างน้ำลงไปเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเอามือถูทันทีจะรู้สึกกึดๆหนืดๆนิดหน่อยนะคะ จะมีความทำให้ผิวแห้งนิดนึง แต่ว่าพอเอาทิชชู่หรือว่าผ้าซับน้ำออกทั้งหมดแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวไม่แห้งตึง ผิวยังนุ่มอยู่นะคะ แล้วก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่บนใบหน้าได้ดีเลย ตัวนี้เป็นตัวที่ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามีสาร salicylic acid นะ แล้วก็จะเหมาะสำหรับคนลายผิวคนเป็นสิวนะคะ แต่จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่กิฟว่าคนผิวแห้งอ่ะใช้ได้สำหรับตัวกิฟเองก็เป็นโฟมล้างหน้าที่กิฟใช้แล้วชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันอ่อนโยน รู้สึกว่ามันไม่ได้เอาความชุ่มชื้นบนใบหน้าออกมากเกินไป ตัวถัดไปนะคะ คือเป็นตัวที่เรียกได้ว่าดังที่สุดของลายนี้เลยนะ คือตัวโทนเนอร์นะคะ ชื่อว่า Purifying Toner ด้วยความที่ไม่มีน้ำหอม กลิ่นมันจะยานิดนึง แต่ว่ายาน้อยกว่าตัวโฟมล้างหน้า ตัวน้ำของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นน้ำเปล่าๆเลยนะคะ แต่ว่าพอเขย่าแล้วเนี่ยจะมีฟองอยู่นิดนึง เหมือนกันกับเวลาที่ลงที่หน้า กิฟจะรู้สึกว่าบางครั้งลงไปที่หน้าแล้วมันจะแบบมีฟองๆคล้ายๆกับเวลาล้างหน้าได้นิดนึง ซึ่งไม่ใช่นะ มันเป็นที่ตัว product ของเขาเองนะคะ จะหยดลงในฝ่ามือแล้วลูบทั้งหน้าเลยก็ได้ แต่ส่วนตัววิธีการใช้ที่กิฟชอบที่สุดคือหยดลงบนสำลีแล้วเช็ด เนื้อมันจะบางเบามาก พอเช็ดเสร็จแล้วอ่ะจะรู้สึกเย็นๆที่ผิวนิดเดียวนะคะ แล้วก็กิฟจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ทิ้งความมันไม่ทิ้งความเหนอะหนะไม่ทิ้งอะไรไว้บนใบหน้าเลย คือซึมซับลงผิวได้เร็วมากจริงๆ สาวไทยจะฮิตกันเพราะว่ามันสามารถลดสิวได้แบบทันตาเห็นมากจริง แล้วก็ลดความมันบนใบหน้าได้ดีมากๆ คือถ้าเกิดว่าสมมุติใครที่มีผิวที่แบบอักเสบกำลังสิวปะทุ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ได้ผลจริง ว่าความปะทุของสิว ความอักเสบของสิวเนี่ยมันจะเบาบางลง แล้วก็จะดูเคลียร์ผิวเราให้ดูสดใสได้ดีมากๆ ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยจะมี salicylic acid อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ผิวแห้งได้นิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆแบบกิฟเนี่ยเน้นย้ำเลยว่าต้องทามอยเจอไรเซอร์ที่มีความเข้มข้นตามด้วยเสมอ ตัวถัดไปนะคะคือตัว Vinopure Blemish Control Salicylic Acid Serum ซึ่งก่อนหน้านี้กิฟไม่เคยใช้ตัวเซรั่มของลายนี้มาก่อนเลยนะ ขนาดอยู่ที่ 30 cc 1,750 บาทนะคะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมที่เติมมาจากตัวอื่นๆ และไม่มีในตัวอื่นๆ ในสูตรนี้คือไนอาซินามายหรือวิตามิน B3 นั่นเองนะคะ ตัวไนอาซินามายเนี่ยจะช่วยให้รูขุมขนมีขนาดที่เล็กลง ผิวมีความกระชับมากขึ้น แล้วก็ผิวมีความกระจ่างใสมากขึ้นกลิ่นบางเบามากๆ ไม่ค่อยเขียวนะ เนื้อมันอาจจะบางเบามากเลย ตอนบีบออกมามันจะเป็นเหมือนกับเจลเลยอะค่ะ มันจะรู้สึกเย็นๆ แล้วก็จะทำให้ผิวชุ่มชื่นขึ้นแป๊บเดียว ไม่เกิน 30 วินาทีมันจะซึมหายลงไปในผิวหมดเลยจริงๆ แล้วก็ไม่มันเลยนะ ตัวนี้คือกิบรู้สึกเลยว่าลงแล้วว่าทำให้ texture ผิวตรงนั้นกลายเป็นผิว matte ไปเลยมากกว่าด้วยซ้ำแล้วมันจะช่วยคุมมันได้แบบประสิทธิภาพการคุมมันดีมากๆค่ะว่าตัวนี้เป็นอะไรที่เหมาะกับคนที่ผิวมันมากๆจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ผิวมัน มองหาเซรั่มที่แบบซึมซับเร็วๆ ไม่ทิ้งความเหนอะหนะบนใบหน้าแล้วก็ลดสิวได้แบบเห็นผล คิดว่าเซรั่มตัวนี้จะตอบโจทย์คุณนะคะ แล้วตัวสุดท้ายของลายนี้นะคะ คือตัว Vinopure Moisturizing Mattifying Fluid นะคะ จะมีส่วนผสมที่แตกต่างจากตัวอื่น ก็คือจะมี Silica Powder Java Tea Extract นะคะ จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความ matte มากขึ้น แล้วก็จะช่วยลดการเกิดสิวค่ะ จะมี Mediterranean Olive Squalane ซึ่ง Squalane เนี่ยจะเป็นตัวกักเก็บความชุ่มชื้น เติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวมีความชุ่มชื่นมากขึ้น เนื้อเนี่ยมันจะเป็นแบบเนื้อเจลครีมบางๆ รู้สึกเย็นๆนิดนึง จะไม่เหนียวจะไม่เหนอะหนะตอนแรกๆจะมีความชื้นอยู่แต่ประมาณไม่เกิน 30 วินาทีอะค่ะ มันก็จะกลืนกับผิวไป แล้วมันจะกลายเป็น matte ไปเลยเหมือนกัน คือหายกลืนไปกับผิวเลยจริงๆ ผิวจะรู้สึกมีความชุ่มชื้นขึ้นประมาณนึง กิบว่าตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เหมาะสำหรับคนที่ผิว
มัน มากๆ
ต้องการอะไรที่เติมน้ำให้ผิว แต่ว่าไม่ต้องการความเหนอะหนะไม่ต้องการความมันบนใบหน้าเลยแปลกมากเพราะว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เติมน้ำให้ผิว แต่ว่าคุมมันกับผิวมากๆด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่ผิวมันมากๆ แบบว่าผิวมันเป็นแบบไข่ดาวเลยจริงๆ ต้องการตอนเช้าอยากจะลงมอยเจอไรเซอร์ก่อนแต่งหน้าเนี่ยคิดว่าตัวนี้เป็นอะไรที่คุณจะชอบมาก ลงรองพื้นต่อได้ทันทีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยมันจะช่วยคุมมันระหว่างวันได้ด้วย คือเป็นอะไรที่ texture แบบ พอใช้ลายนี้ทั้งลายแล้วเนี่ยคือไม่เหมาะกับคนผิวแห้งเนาะ เพราะว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบคุมมันมากๆเลย ถ้าคุณเป็นคนผิวแห้ง แต่ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาผิวระคายเคือง อาจจะเลือกใช้แค่ตัวใดตัวหนึ่งค่ะ ส่วนตัวกิ๊บจะแนะนำเป็นตัวโทนเนอร์เนาะ เพราะตัวโทนเนอร์เนี่ยเป็นตัวที่กิ๊บชอบใช้อยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ที่แบบเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเติมลงไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ผิวค่อนผสม ผิวมันหรือผิวมันมากๆแบบหน้าเป็นไข่ดาวเลยเนี่ยกิ๊บว่าสามารถใช้ได้ทุกตัวทั้งลายนี้ได้หมดเลยนะคะ ผลของการใช้ของลายนี้เนี่ยกิ๊บบอกว่าประทับใจเลย บรรเทาอาการระคายเคืองของผิวได้จริงทำให้ผิวดูอักเสบน้อยลงจริง สิวที่กำลังปะทุจะดูเลือนลงเลยจริงๆ เอาละค่ะ ก็หวังว่ารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยไว้นะคะ ทิ้งคำถามไว้ได้ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้กิ๊บขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ